ชมพู่อารยา ยกมือสาบานไม่ได้กุมความลับ แอฟ แค่แซวตามสคริปต์รายการ เรียกได้ว่าเป็นซุปตาตัวแม่ที่ถึงแม้จะลูกสามแล้วแต่ความสวยไม่มีแผ่วเลยทีเดียวสำหรับชมพู่ อารยา อย่างที่ทราบกันดีว่าแม่ชมและแม่แอฟเป็นพิธีกรร่วมรายการกันซึ่งมักจะเห็นแม่ชมแอบแซว แม่แอฟเรื่องความรักอยู่บ่อยๆจนทำเอาหลายคนเข้าใจว่าแม่ชมและพ่อหนุ่มกรรชัย คือผู้กุมความลับของแม่แอฟล่าสุดได้เจอแม่ชมจึงสอบถามว่าช่วงนี้โล่งขึ้นบ้างไหมหลังจากที่แม่แอฟเปิดเผยเรื่องหัวใจ โดยด้านแม่ชมได้บอกว่าไม่ได้กุมความลับเลยจริงๆสาบานไม่ได้กุมความลับ ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยจริงๆในรายการก็แซวตามสคริปต์จริงๆแซวว่าเขาแฮปปี้ แต่ว่าเขาก็ดูแฮปปี้จริงๆก็ยินดีอยากให้มีความสุขเพราะแกเป็นผู้หญิงทำงานหนักเราก็เข้าใจ หัวอกแม่หัวอกอะไรอย่างเงี้ยเห็นแกมีความสุขเห็นโกเอเนอร์จี้ดี